ตัวนี้นะคะจะเป็นสีสักค่ะ ซึ่งขนาดกำลังกระทัดรัดเลยนะคะ คือไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ส่วนทางด้านกระจกนะคะ จะเป็นหน้ากว้างค่ะ สามารถส่งได้ทั้งตัวนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันนะคะที่ร้านสหศิลป์เฟอร์นิเจอร์ค่ะ ร้านเรามีแต่สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเจ๊แอร์มาแนะนำโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะเครื่องแป้งราคาประหยัดค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีสักค่ะ ซึ่งขนาดกำลังกระทัดรัดเลยนะคะ คือไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ส่วนทางด้านกระจกนะคะ จะเป็นหน้ากว้างค่ะ สามารถส่งได้ทั้งตัวนะคะ ราคาเพียง 950 บาทค่ะ ในราคา 950 บาทนะคะ ลูกค้าจะได้โต๊ะเครื่องแป้ง 1 ตัวค่ะ พร้อมกับสตูลที่นั่งนะคะ ตัวสตูลที่นั่งเราจะมีแกนล้อที่แข็งแรง ลูกค้าสามารถเลื่อนไปมาได้นะคะ รุ่นนี้เราจะทำ2สีค่ะ ก็จะเป็นสีสัก ซึ่งเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีบีชค่ะ ก็จะเป็นสีอ่อนกว่าตัวนี้นะคะ ราคาเพียงชุดละ 950 บาทค่ะ ลูกค้าสามารถมาชมสีจริงได้ที่ร้านก่อนนะคะ และท้ายนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ ถ้าซื้อสินค้าจากในเพจร้านสหศิลป์ของเรา ลูกค้ายังได้รับของสมนาคุณกลับไปอีก1ชิ้นนะคะ อย่าลืมนะคะเจ๊แอร์รออยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ